จังหวัดสมุทรสาครนะคะ เปิดงานตรุษจีน เล่งเกีย ฉู่ สืบสานตำนานมังกร 2569 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยจีน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ที่บริเวณลานหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ได้มีการจัดพิธีเปิดงาน ตรุษจีน เล่งเกีย ฉู่ สืบสานตำนานมังกร 2569 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยจีน จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายอำนาจเจริญศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมงาน ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร สำหรับงานเทศกาลยิ่งใหญ่รับศักราชใหม่จีน ภายใต้ชื่องาน ตรุษจีน เล่งเกีย ฉู่ สืบสานตำนานมังกร 2569 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยจีน อันเป็นรากเหง้าสำคัญของวิถีชีวิต ชาวไทยเชื้อสายจีน จังหวัดสมุทรสาครที่มีประวัติศาสตร์ความผูกพันกับชาวจีนมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เกิดเป็นชุมชนบ้านท่าจีน ที่ถูกโอบล้อมด้วยแม่น้ำท่าจีน ราวมังกรใหญ่ และเจริญรุ่งเรืองเป็นจังหวัดสมุทรสาครในปัจจุบัน อันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของพื้นที่ โดยการจัดงานนะคะจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 22 น.ณ บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ส่วนในพิธีเปิดงานวันนี้นะคะ ก็ได้มีพิธีกรและศิลปินชื่อดังที่มาร่วมสร้างสีสันด้วยการแสดง Light and Sound ชุด เรื่องศรัทธาอลังการตำนานมังกร นำแสดงโดยจ้าจ๋าพิมรตา มิ้วสุรีมาศและกอล์ฟวิชยพงศ์ ส่วนไฮไลท์สำคัญของงานปีนี้จะมีพิธีไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะแกะสลักจากหยกขาว เทพเจ้าผู้ประทานทรัพย์สิน ความมั่งคั่งและโชคลาภเรียกทรัพย์ ดึงโชคส่งเสริมการค้าในค่ำคืนวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 23 นาฬิกา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครจะนำประชาชนร่วมประกอบพิธีเสริมสิริมงคล และที่พลาดไม่ได้คือความงามสุดอลังการ จากการแสดงพลุดอกไม้ไฟ เทคนิคพิเศษสุดยิ่งใหญ่กลางแม่น้ำท่าจีน รวมถึงห้ามพลาดกิจกรรมพัดมีมงคลเสริมสิริมงคล พร้อมกิจกรรมพิเศษอีกมากมายนะคะ นอกจากนี้ค่ะภายในงานตลอด 5 คืน 5 วันทุกท่านยังจะได้สัมผัสกับบรรยากาศเทศกาลตรุษจีน ผ่านการแสดงแสงสีเสียง การเชิดสิงโตมังกร การแสดงและการสาธิตทางศิลปะวัฒนธรรมไทยจีน การออกร้านจำหน่ายสินค้า ร้านอาหารกว่า 120 ร้าน พร้อมการแสดงสุดพิเศษจากศิลปินชื่อดังในทุกค่ำคืนด้วยนะคะได้แก่คืนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ยานิท็อปไลน์และเต๋าภูสิน วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ยิปซีศรีสาคร และไรอันกาดบัณฑิต วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ แนนซี่ ท็อปไลน์ และบอยพีชเมเกอร์ และปิดท้ายค่ำคืนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ฝ้ายไทยไหทองคำ และเบลวริศรา ขอเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจนะคะ มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ รับโชครับทรัพย์ รับความเฮงต้อนรับปีใหม่จีนไปพร้อมกันนะคะ กับท่ามกลางบรรยากาศวัฒนธรรมไทยจีนอันศักดิ์สิทธิ์และความบันเทิงที่ครบครันในงาน “ตรุษจีน เล่งเกีย ฉู่ สืบสานตำนานมังกร 2569 สืบสานวัฒนธรรมไทยจีน จังหวัดสมุทรสาคร ระหว่างวันที่ 13-17 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 22 น.ณ บริเวณริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครค่ะ
ครับ